สวัสดีค่ะน้องๆ คะในคลิปนี้นะคะพี่พาจะมาแนะนำน้องๆ เรื่องเกี่ยวกับการสมัครตรงเข้าสู่มหาวิทยาลัยปี1นะคะของประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ คลิปนี้จะพูดเกี่ยวกับ direct entry นะคะหรือว่าการสมัครตรงนะคะเวลานักเรียนสมัครตรงเนี่ยนักเรียนสามารถสมัครเข้า2เทอมนะคะคือปีการศึกษาของอเมริกานะคะจะมีทั้งระบบ quarter แล้วก็ระบบ semester นะคะ การเปิดเทอมเทอมแรกของทั้งระบบ quarter แล้วก็ระบบ semester เนี่ยจะคล้ายๆกันนะคะก็คือว่าเทอมแรกจะอยู่ในช่วงเดือนสิงหาหรือกันยานะคะถ้าเกิดว่ามหาวิทยาลัยไหนเรียนเป็นระบบ quarter นะคะเขามักจะเปิดเทอมในช่วงกันยานะคะแล้วก็ถ้าเกิดมหาวิทยาลัยไหนที่เปิดเทอมในช่วงสิงหาเนี่ยก็จะเป็นระบบ semester นะคะโดยที่ semester เนี่ยค่ะจะเป็น2เทอมใหญ่1เทอมเล็กใน1ปีการศึกษานะคะเทอมหนึ่งจะตก16สัปดาห์นะคะส่วนแบบ quarter เนี่ยก็จะเป็น3เทอมใหญ่กับ1เทอมเล็กนะคะโดยที่ระบบ quarter เนี่ยแต่ละเทอมก็จะใช้เวลาประมาณ 10-11 สัปดาห์นั่นเองนะคะ มหาวิทยาลัยเนี่ยจะมีเทอมแรกเลยก็คือเทอม fall นะคะก็คือจะเป็นช่วงสิงหาหรือกันยาของทุกปีการศึกษาหากว่านักเรียนจบจากที่เมืองไทยนะคะหรือว่าจบจากที่อื่นๆนะคะแล้วสมัครเข้าเทอมแรกก็คือเทอม fall นะคะก็จะเป็นเทอมที่ดีที่สุดในการเรียนเพราะว่าเป็นเทอมแรกของปีการศึกษาดังนั้นเนี่ยจะมีวิชาเปิดให้เราเลือกเรียนเยอะแล้วนักเรียนทุกคนก็จะเริ่มเรียนพร้อมกันนะคะแต่ว่าไม่ต้องกังวลสำหรับคนที่ พลาดที่จะเข้าเทอม fall นะคะสามารถที่จะเข้าเทอมถัดไปก็คือเทอมมกราได้นะคะก็เป็นเทอมที่2ของปีการศึกษานะคะมหาวิทยาลัยทุกที่ก็เปิดรับเข้าเทอมที่2ด้วยเช่นกันค่ะ ทีนี้นะคะถ้าเกิดว่าน้องๆสนใจที่จะสมัครตรงแล้วอะค่ะ คุณสมบัติของเราหรือว่าเอกสารในการสมัครจะต้องมีอะไรบ้างนะคะ พอน้องๆตั้งใจที่จะเข้าเทอม fall แล้วอะค่ะแนะนำให้ส่งใบสมัครเนี่ยเร็วสุดเนี่ยจะเป็นช่วงปลายปีของปีก่อนหน้าสมมุติว่าถ้าน้องๆอยากที่จะเข้าเทอมสิงหาของปีการศึกษาหน้านะคะน้องๆก็ควรจะส่งใบสมัครไปตั้งแต่ช่วงประมาณสิ้นปีนี้นะคะอันนี้เป็น first round หรือรอบแรกนะคะแล้วก็ส่งไปได้เรื่อยๆจนถึงรอบสุดท้ายก็จะเป็นช่วงสิ้นเดือน เมษายนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันที่1พฤษภาคมก็จะเป็นช่วงที่ มหาวิทยาลัยควรจะได้รับเอกสารครบจากเราแล้วหลังจากนั้นนะคะมหาวิทยาลัยจะทำการพิจารณาและเราก็จะได้รับตอบรับว่าได้รับตอบรับหรือได้รับปฏิเสธนะคะหลังจากช่วงเดือน5เป็นต้นไปหรือเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปค่ะ ส่วนเอกสารนะคะหลักๆในการสมัครเนี่ยก็จะประกอบด้วยผลการเรียนที่เราเรียนระดับสูงสุดนะคะแล้วก็ผลภาษาอังกฤษ IELTS TOEFL นะคะแล้วก็จะมีคะแนน SAT ด้วยนะคะหรือคะแนน SAT ด้วยก็จะดีนะคะหากว่าไม่มีคะแนน SAT เราต้องเช็คดีๆว่ามหาวิทยาลัยปลายทางที่เราสมัครเนี่ยเขาต้อง require ให้เราส่งใบสมัครพร้อมกับคะแนน SAT หรือเปล่านะคะอันนี้ต้องเช็คดีๆถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าไม่ต้องหรือว่าบอกว่า optional แปลว่าส่งก็ได้ไม่ส่งก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่เราว่าเราอยากจะส่งไปเพื่อเสริมโปรไฟล์ของเราหรือเปล่านะคะ นอกจากนี้ก็จะมีจดหมาย recommend จากคุณครูที่เราเรียนมัธยมปลายมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นครูภาษาอังกฤษหรือว่าครูคณิตศาสตร์นะคะ ก็ส่งได้นะคะ แล้วก็จะมี statement of purpose หรือว่า essay ที่เราเขียนเกี่ยวกับตัวเองนะคะ เราจะได้ทำการแนะนำตัวให้ทางมหาวิทยาลัยที่เราสมัครได้รู้จักตัวของเรามากขึ้นนะคะ ว่าเรามีความเป็นมายังไง เราทำไมถึงสนใจสมัครสาขานี้ของมหาวิทยาลัยของคุณ แล้วเรามีคุณสมบัติที่ดียังไงที่คุณควรจะรับเราเข้าไปเรียน แล้วเรามีเป้าหมายยังไงในระยะยาวว่าเราเรียนจบในระดับปริญญาตรีของมหาวิทยาลัยคุณแล้ว เราจะไปประกอบอาชีพอะไร หรือจะไปทำอะไรที่เป็นประโยชน์ให้กับสังคมนะคะนอกจากนี้แล้วถ้าเกิดน้องๆได้มี extra curriculum หรือว่าได้ทำกิจกรรม ได้ทำงานอาสา เป็นนักกีฬา หรือว่าเล่นดนตรีอะไรก็สามารถใส่เพิ่มเข้าไปได้เพื่อให้มหาวิทยาลัยเนี่ยสนใจเรามากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นการสมัครตรงอ่ะก็จะเหมาะสำหรับนักเรียนที่มีคุณสมบัติถึงนะคะ ไม่ว่านักเรียนสนใจที่จะสมัครเข้ามหาวิทยาลัยธรรมดาหรือมหาวิทยาลัยท็อปก็ใช้คุณสมบัตินี้นะคะ หรือหลักเกณฑ์นี้ในการสมัครได้หมดเลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆนะคะคลิปต่อไปวิภาจะแนะนำเรื่องเกี่ยวกับการเข้าแบบ Pathway ค่ะ